ถ้าเทียบกับคู่แข่งในกลุ่ม B-SUV ด้วยกันที่จัดว่าเป็นกลุ่มที่มีคู่แข่งอยู่หนาแน่นมากๆนะครับ ก็จะพบว่าเจ้า Suzuki Grand Vitara ตัวนี้จะมีขนาดใกล้เคียงกับ Honda HR-V ใหม่นะครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือ Suzuki Grand Vitara รุ่นใหม่ รถ เอส ยู วี อีกตัวหนึ่งของค่าย Suzuki เปิดตัวกันครั้งแรกที่ประเทศอินเดียเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับ ครั้งนี้ก็จะมาพร้อมกับขุมพลังไฮบริด ถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม Suzuki TECT หรือว่า Global C Platform ที่เป็นการใช้แพลตฟอร์มร่วมกับทาง Toyota Urban Cruiser HyRyder ที่เปิดขายกันในอินเดียเช่นเดียวกันนะครับ ล่าสุดก็มีการเปิดตัวกันแล้วในประเทศอินโดนีเซียนะครับสำหรับ Suzuki Grand Vitara ตัวใหม่ตัวนี้ All New Suzuki Grand Vitara รถ เอส ยู วี ที่ขายในอินโดนีเซียตัวนี้ก็จะมากับขุมพลังแบบ Mild Hybrid ให้พละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม แรงม้า ภายนอกของ Suzuki Grand Vitara ก็จะมากับกระจังโครเมียมแบบหกเหลี่ยม ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี สาม ดวง แยกไฟ Daytime Running Light ไว้ด้านบนนะครับ ดีไซน์ให้ดูแบบเรียวยาว แล้วก็ไฟตัดหมอก แอล อี ดี จะอยู่ในกรอบทรงเหลี่ยมด้านล่าง ล้ออลอยก็ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นี่ลากเชื่อมตัวรถจากฝั่งซ้ายไปถึงฝั่งขวาเลยทีเดียว มาพร้อมกับสปอยเลอร์ แล้วก็เสาอากาศที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ มิติตัวรถของ Suzuki Grand Vitara ตัวใหม่ก็จะมากับความยาว สี่พันสามร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร ฐานล้อ สองพันหกร้อย มิลลิเมตร ถ้าเทียบกับคู่แข่งในกลุ่ม B-SUV ด้วยกันที่จัดว่าเป็นกลุ่มที่มีคู่แข่งอยู่หนาแน่นมากๆนะครับ ก็จะพบว่าเจ้า Suzuki Grand Vitara ตัวนี้จะมีขนาดใกล้เคียงกับ Honda HR-V ใหม่นะครับ ใหญ่กว่าตัว MG ZS แล้วก็ Nissan Kicks ภายในห้องโดยสารมีหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว หน้าจอ Infotainment ขนาด เก้า นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay Android Auto แล้วก็มีหน้าจอแบบ Head Up Display ให้ด้วยนะครับ มาพร้อมกับการควบคุมระยะไกลด้วยสมาร์ทโฟน มีระบบสั่งงานด้วยเสียง มีหลังคาซันรูฟมาให้ด้วยนะครับ มีแท่นชาร์จแบบไร้สาย แล้วก็ระบบปรับอากาศก็จะเป็นระบบปรับอากาศอัตโนมัติ พร้อมกับช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังก็มีมาให้กระจกมองหลังแบบปรับลดแสงอัตโนมัติ ด้านพละกำลังขุมกำลังของ Suzuki Grand Vitara ใหม่ตัวนี้ก็จะมากับระบบ Smart Hybrid นะครับ ตัว Smart Hybrid ก็จะใช้เครื่องยนต์ สี่ สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร พร้อมกับมีตัว Integrated Starter Generator แล้วก็แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเหมือนกับที่อยู่ในตัว Ertiga Hybrid ที่มีขายในบ้านเราเหมือนกันนะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นิวตันเมตรที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาทีระบบส่งกำลังก็จะมีทั้งแบบเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ตัวเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ก็จะมาพร้อมกับโหมด manual นะครับ แล้วก็มีแป้นแบบ Paddle Shift มาให้ด้วย และระบบความปลอดภัยแล้วก็ระบบช่วยเหลือการขับขี่ก็จะมากับโครงสร้างของตัว Suzuki TECT Platform ถุงลมนิรภัย หก ใบ ระบบช่วยควบคุมการออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติขณะลงทางลาดชัน ระบบตรวจวัดแรงดันลมยางอัตโนมัติ มีระบบกล้องแสดงภาพ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ นี่เป็นข้อมูลของ All New Suzuki Grand Vitara ที่มีการเปิดตัวกันแล้วในอินโดนีเซียนะครับตัว Suzuki Grand Vitara เคยเข้ามาขายในบ้านเราเมื่อนานมากๆมาแล้วนะครับ แล้วก็เลิกทำตลาดไปนานแล้วเช่นเดียวกันก็ต้องลุ้นว่าค่าย Suzuki ประเทศไทยจะนำ All New Suzuki Grand Vitara ตัวนี้เข้ามาทำตลาดเป็นอีกหนึ่งโมเดลหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อเปิดขายกันในอินโดนีเซียแล้วการนำเข้ามาขายต่อในบ้านเราก็มีความเป็นไปได้สูงกว่าตัวที่เปิดขายกันในอินเดียนะครับ ก็คงต้องติดตามข่าวคราวกันต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ